รอบรู้ศาลยุติธรรมตอน คดีมโนสาเร่ เป็นไงป้า ไปทำธุระให้พี่ชาย
ก็ดีจ้า ยิ่งพอนิติเขาว่ายืมหนังสือจากสำนักงานศาลยุติธรรมไปด้วย ก็เลยช่วยได้เยอะ แล้วพอดีเป็นคดีมโนสาเร่ ก็เลยมายุ่งยากไกล่เกลี่ยกันได้
แล้วคดีมโนสาเร่คืออะไรล่ะป้า
เออ ฉันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่คนที่อธิบายถูกกำลังจะมาแล้ว
มีอะไรกันเหรอ
คือสวยเขาไม่เข้าใจคำว่าคดีมโนสาเร่ ป้าจะอธิบายก็อธิบายไม่ถูก
อ๋อ คดีมโนสาเร่ คือคดีที่มีจำนวนเงินที่เรียกร้องหรือทุนทรัพย์ที่พิพาทกันไม่เกิน สามแสน บาท หรือว่าไม่เกินจำนวนที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ซึ่งรวมไปถึงคดีฟ้องขับไล่บุคคลออกจากที่ดินหรือว่าที่อยู่อาศัย ที่มีค่าเช่าหรืออาจให้ค่าเช่าได้ในขณะที่ยื่นฟ้องไม่เกินเดือนละ สามหมื่น บาท หรือว่าไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา คดีมโนสาเร่เนี่ยอาจจะเป็นคดีที่มีทุนทรัพย์หรือไม่มีทุนทรัพย์ก็ได้นะ โดยวิธีการฟ้องและขั้นตอนก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างๆ เหมือนกับคดีแพ่งทั่วๆไป แต่วิธีการฟ้องคดีมโนสาเร่ โจทก์อาจจะยื่นคำฟ้องเป็นหนังสือ หรือมาแถลงข้อหาต่อศาลด้วยวาจาก็ได้ โดยในวันนัดพิจารณานี้มาโจทก์และจำเลยมาพร้อมกันแล้ว ศาลจะทำการไกล่เกลี่ยก่อน ซึ่งหากไกล่เกลี่ยกันได้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
แบบนี้นี่เอง ป้ามาก็เลยไม่ต้องเสียเวลานาน ไปคืนเดียวก็กลับมาแล้ว ใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ใช่หรอก นี่ขนาดไปแค่วันเดียว รายได้ยังหายไปตั้งเยอะ พอคิดได้ปุ๊บก็รีบกลับปั๊บเลย
<laughs> แถวบ้านเรียกห่วงเงินมากกว่านะจ๊ะป้า คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่าการฟ้องคดีมโนสาเร่ โจทก์สามารถมาแถลงข้อหาต่อศาลด้วยวาจาได้หรือไม่
สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทร หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง